Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me ครูสตัง In this video, you are going to learn about how to increase 12 Thai words with ประ as a prefix. ประ doesn't have meaning in Thai. ปะ is a particle that always placed with another Thai word to make the new meaning in the Thai words. Firstly, I would like to introduce this word to you. ประเทศ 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 means country. You can learn how to say country in the Thai language like this. ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามในเอเชีย ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามในเอเชีย ประเทศไทย means Thailand. เป็นประเทศที่สวยงาม means is a beautiful country. ในเอเชีย means in Asia. จีนเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย จีนเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย จีนเป็น means China is ประเทศที่ใหญ่ที่สุด means is the biggest country. ในเอเชีย means in Asia. Next ประกาศ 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 means to announce. เจ้านายของฉันจะประกาศข่าวดีในไม่ช้า เจ้านายของฉันจะประกาศข่าวดีในไม่ช้า เจ้านายของฉัน means my boss จะประกาศข่าวดี means will announce the good news. ในไม่ช้า means soon. พิธีกรจะประกาศผลโหวตทางทีวีคืนนี้ พิธีกรจะประกาศผลโหวตทางทีวีคืนนี้ พิธีกร means the host จะประกาศผลโหวตทางทีวี means will announce the result of the vote on TV. คืนนี้ means tonight. ประมาท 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 means to be careless. คนขับประมาทเป็นอันตราย คนขับประมาทเป็นอันตราย คนขับประมาท means a careless driver. เป็นอันตราย means is a danger. เขาประมาทในการพูด เขาประมาทในการพูด เขาประมาท means he is careless. ในการพูด means in speech. ประวัติ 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 means biography. ฉันกำลังอ่านประวัติของครูของฉัน ฉันกำลังอ่านประวัติของครูของฉัน ฉันกำลังอ่าน means I'm reading ประวัติของครูของฉัน means a biography of my teacher ประวัติของเธอน่าสนใจมาก ประวัติของเธอน่าสนใจมาก ประวัติของเธอ means her biography น่าสนใจมาก means it's so interesting. I like this word. ประวัติศาสตร์ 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 means history ประเทศจีนเป็นประเทศขนาดใหญ่ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ประเทศจีนเป็นประเทศขนาดใหญ่ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ประเทศจีนเป็นประเทศขนาดใหญ่ means China is a large country ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน means with a long history ประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ฉันชอบที่สุดในโรงเรียน ประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ฉันชอบที่สุดในโรงเรียน ประวัติศาสตร์ means history เป็นวิชาที่ฉันชอบที่สุด means is my favorite subject ในโรงเรียน means at school ประสบการณ์ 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 in English means experience ประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุด ประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุด ประสบการณ์ means experience คือครูที่ดีที่สุด means is the best teacher ประสบการณ์นี้มีค่าสำหรับฉัน ประสบการณ์นี้มีค่าสำหรับฉัน ประสบการณ์นี้ means this experience มีค่าสำหรับฉัน means is valuable to me. Next ประกัน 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 means insurance ประกันรถเหลืออีกเดือนเดียวเท่านั้น ประกันรถเหลืออีกเดือนเดียวเท่านั้น ประกันรถ means my car insurance เหลืออีกเดือนเดียว means has another month to run เท่านั้น means only พวกเขาต้องจ่ายประกันชีวิตในเดือนนี้ พวกเขาต้องจ่ายประกันชีวิตในเดือนนี้ พวกเขาต้องจ่าย means they have to pay ประกันชีวิต means life insurance ในเดือนนี้ means this month. Then ประมาณ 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 means around or about เสือมีน้ำหนักประมาณ 200 กิโลกรัม เสือมีน้ำหนักประมาณ 200 กิโลกรัม เสือมีน้ำหนัก means a tiger weighs ประมาณ 200 กิโลกรัม means around 200 kg จะใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง ในการขับรถจากกรุงเทพไปภูเก็ต จะใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง ในการขับรถจากกรุงเทพไปภูเก็ต จะใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง means it will take about 24 hours ในการขับรถ means for driving จากกรุงเทพไปภูเก็ต means from Bangkok to Phuket ประโยชน์ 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 means to be useful วิดีโอเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่จะมีในห้องเรียน วิดีโอเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่จะมีในห้องเรียน วิดีโอเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ means videos are useful things ที่จะมีในห้องเรียน means to have in the classroom คำแนะนำมีประโยชน์มากสำหรับฉัน คำแนะนำมีประโยชน์มากสำหรับฉัน คำแนะนำ means the advice มีประโยชน์มาก means was very useful สำหรับฉัน means to me ประโยค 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 in English means sentence ฉันสามารถเขียน 5 ประโยคภาษาไทยต่อวัน ฉันสามารถเขียน 5 ประโยคภาษาไทยต่อวัน ฉันสามารถเขียน means I can write 5 ประโยคภาษาไทย means 5 Thai sentences ต่อวัน means per day เราใส่จุด full stop ที่ส่วนท้ายของประโยค เราใส่จุด full stop ที่ส่วนท้ายของประโยค เราใส่จุด full stop means we put a full stop ที่ส่วนท้ายของประโยค means at the end of a sentence. And I love this word too much. ประหยัด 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 means to save. พ่อแม่ควรสอนลูกให้ประหยัดเงิน พ่อแม่ควรสอนลูกให้ประหยัดเงิน พ่อแม่ควรสอนลูก means parents should teach children ให้ประหยัดเงิน means to save money. มันจะประหยัดเวลาถ้าเราไปโดยรถแท็กซี่ มันจะประหยัดเวลา ถ้าเราไปโดยรถแท็กซี่ มันจะประหยัดเวลา means it will save time. ถ้าเราไปโดยรถแท็กซี่ means if we go by cab. And the last word of today is ประกอบด้วย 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 means to include. ราคาจะประกอบด้วยค่าแรงและวัสดุ ราคาจะประกอบด้วยค่าแรงและวัสดุ ราคาจะประกอบด้วย means the price will include ค่าแรงและวัสดุ means the labor and materials. งานอดิเรกของฉันประกอบด้วยการอ่านและการวาดภาพ งานอดิเรกของฉันประกอบด้วยการอ่านและการวาดภาพ งานอดิเรกของฉันประกอบด้วย means my hobbies include การอ่านและการวาดภาพ means reading and painting. Good job! You learned about 12 Thai words very well. If you have any question about them, you can leave your question in the comment below my video. I will answer you by giving more examples to make you understand more. Or if you would like to learn other topics about Thailand, Thai culture, Thai language, or Thai people, you can leave your request or your recommendation below here. Because I will bring your recommendation or your request to make a video and teach you here or other platforms. If you would like to learn Thai with me almost every day, it's really easy. Please subscribe my channel Learn Thai Happily with me, Kru Stang, and I will post a new video on my YouTube channel from Sunday to Friday. So you can learn Thai with my new video 6 days a week. ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผม พูดภาษาไทยกับผม และดูวิดีโอผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Learn Thai happily.